No contact.
ไปเลยครับผม
โอ้โห
โอ้เล่นใหญ่
มึงไล่มาตั้งแต่ไข่ ยันหัวเลยอะอันนี้คุณทำลายกรอบการถ่ายภาพทั้งหมดเลยนะ โอ้คุณมีแต่ของคุณไม่มีความรู้อะ สวัสดีครับสวัสดีครับกราบนมัสการเพื่อนๆด้วยนะครับผม
ครับผม
ครับผมก็วันนี้เป็น EP ที่คนถามถึงเยอะอีกแล้วนะครับผมมาหายายใส่เสื้อยายด้วยเป็นไงกูไม่ใช่เดอะทอยนะเสื้อยายก็วันนี้ครับคนถามถึงยายเนี่ยเยอะเยอะแบบโคตรเยอะแฟนคลับเยอะมากมาผ่อนคลายหน่อยเขาเรียกว่ามารับพลัง
และยายก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่ไม่ต้องเสียเงินไง
ใช่ครับผม <laughs> คือเรื่องของเรื่องอ่ะเหมือนทุกคนแหละเวลาทำงานเหนื่อยๆหรืออะไรอย่างงี้ก็จะต้องกลับไปหาที่บ้านนะเพื่อรับพลังก่อนกลับไปทำงานปุ๊บญาติผู้ใหญ่ให้พรอ้าวได้พลังเพิ่มมาอีกหน่อยใช่ไหมกลับไปสู้ได้ต่อวันนี้ก็เลยกลับมาหายายอีกเหมือนเดิมไม่วายที่จะต้องเสียเงินค่าตัวอีกนะครับผม
ครับ
เพราะว่าช่วงนี้ดุลขาดดุลขาด <laughs> แต่วันนี้จะมาในรูปแบบใหม่นะครับปกติจะมาหายายใช่ไหมแล้วก็ทำกับข้าวกินงานแล้วก็นั่งคุยวันนี้ครับแผนของผมนั้นจะเป็นแผนที่ตอบแทนบุญคุณญาติผู้ใหญ่ที่สุดแล้วนะครับผมจะพายายและตาครับไปพิสูจน์บะหมี่ชุนหัวครับผมแหม
แล้วก็ทำ
ผมต้องเป็นห่วงจริงๆแถวนี้มีโรงพยาบาลไหม
เขาจ้างไหม
ชุนหัวไม่ได้จ้างคือชุนหัวคือของมึงอะ <laughs> ผมจะพิสูจน์ว่าชุนหัวเนี่ยถ้าเอาแม่ครัวไปกินอร่อยไหมเพราะยายผมเนี่ยวิพากษ์วิจารณ์แบบถึงกึ๋นผมบอกเลยว่ารายการเนี่ยอาจจะต้องเชิญชวนยายผมไปผมบอกเลยว่าร้านคุณวันนี้เละแน่
นอกจากหม่อมถนัดศรีเนี่ยตอนนี้ท่านเสียชีวิตแล้วก็มียายมือสอง
ใช่มียายแล้วเดี๋ยวตามหมอนถนัดสีไป โอ้ยเยี่ยมุกนี้กูก็ต้องเล่นให้สุดอีก ไอ้เหี้ยบาปไปแล้วกู นัดยายไว้ครับตอนเช้านะมาถึงบ่าย 4ยายแต่งตัวร้องแต่10 โมงเมื่อกี้โทรมาถามจะมาป่ะ เดี๋ยวไม่รู้ยายอยู่หรอเดี๋ยวเอาของในรถก่อนครับผม ว้ายยายว้ายยาย
รอแล้วรอแล้วช้าเกิน
ยายเข้ามาตอนไหนเนี่ยรถมันล็อกเลย ยายคาดว่าบะหมี่ชุนหัวจะอร่อยไหมวันนี้
ไปชิมไปชิมก่อน
วิพากษ์วิจารณ์อย่างดีนะ
เออ
มีแต่เป็ดละลายในปากใช่ไหมตา
เออ
เป็ดชุนหัวครับบูดในปากนะครับผม <laughs> กินข้างนอกบูดข้างใน
ขอบคุณครับ
ไปเดี๋ยวพายายไปชุนหัวร้านพี่อ้นนะครับอยู่ที่หน้าโรงพักแปดริ้วใครอยากจะลองความแข็งของธาตุท้องคุณจะทนไหวไหมไปที่นั่นเป็ดหมูกรอบปูผมบอกเลยว่าถ้าไปน้ำแรกๆเนี่ยผมขอปูเยอะๆหน่อยนะ
ที่เด็ด แล้วคุณชอบไปน้ำแรกๆไง
ใช่ไปดีกว่า <laughs> ดีกว่าเราที่พาเมียน้อยไป
มัน เอ้ยไปเลยขึ้นรถขึ้นรถไป
เยอะแล้วนะครับนี่ล่าสุดยายเล่าให้ฟังบอกว่าไปโปรโมททำ PR คลิปด้วยนะ
โปรโมทคลิปไปโรงพยาบาลก็ไปโปรโมทไปกินข้าวก็ไปโปรโมท <laughs> ก็จำได้อยู่แล้วแหละ
มีคนจำได้ไหม นี่ ดังตาบอกว่าเดินตลาดไม่ได้แล้วเดี๋ยวคนขอถ่ายรูป <laughs> ตากับยายเที่ยวล่าสุดคือตอนไหนออกนอกบ้านอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้ออกไปไหน
เนี่ยไม่มีลูกหลานมารับเลยออกไปได้ไงอ่ะ
เห็นไหม
ดูดิ
ไม่ได้ไปไหนเหมือนกันไม่มีลูกหลานไม่มีอะไรเนี่ยเมื่อก่อนนะครับแม่ผมไม่ได้อยู่กับยายเพราะมาหายายไม่ได้ไม่มีตังค์ครับเมื่อก่อน
ไปก็ไปแต่
<laughs> แม่ไม่มีตังค์ใช่ป่ะยาย
วันนี้นะถ้ามารับนะถ้ามา1,000
ได้
เมื่อก่อนนะก็แบบ
เลี้ยงข้าวเรียบร้อย
มาเยี่ยมหรือมาให้เยี่ยมก็ไม่รู้ <laughs>
จ้างมาจ้างแม่มา
ปั๊บออกจากบ้านแวะ
เมื่อก่อนก็เลยบอกว่าไม่ค่อยมีลูกพาออกมา เที่ยวนะครับแล้วเมื่อก่อนตอนสาวๆเงี้ยแบบไปเที่ยวยายไปเที่ยวที่ไหนเนี่ย
ยายไปเที่ยวนู่นเนี่ยลังกาวีนู่น
ลังกาวี
ไป
โอ้ยมาเลยมา
คืออะไรอ่ะ
มาเลไงไปทางสตูลน่ะไปเที่ยวเกาะ
อื
ลังกาวีหลีเป๊ะอะไรแถวนู้นน่ะไปภูเก็ตพังงาแต่อ่านได้
ม ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นแล้วกันนะครับ
อ่า
ระหว่างทางก็คุยเล่นๆกันไปนะ
ครับ
โอ้ยหิวข้าวแล้วเนี่ยยังไม่พ้นไฟแดงสักทีเลยโอ้ยถึงยังไม่ได้ถึงแล้วนะ
เออ
ถึงแล้วครับ
ทั้งนั้น
เพื่อนๆวันนี้เราจะให้ตากับยายกินบะหมี่ยักษ์แปดริ้วนะครับผม
เออจริง
เนี่ยถึงร้านแล้วคนเต็มเลยฮะ
ไอ้คนขายกันเลยลูกค้าไม่มีเลยว่ะ
โอ้โหคนเต็มเลยว่ะคนขายนะ <laughs> คนกินไม่มีเลยว่ะเมื่อวานเข้ามา5 คันรถตำรวจอะ <laughs> เข้ามาเช็ค
ว่าไปห้างไง
ของเถื่อน ถึงแล้วครับ
ไหนอะไม่ปลดล็อกอ่ะ
อ๋อโทษทีโอ้โหคุณนี่ผ่าโต๊ะเลยไม่ใช่ยายแล้วกูหิวมากเลย
ตายายเอาอะไรดีครับ เอ้ยเรือกระพริบตามีสปอนเซอร์ป่ะคลิปนี้ไม่มีนะ
ไม่มี สปอนเซอร์
ยายเป็นอะไรเป็นเกาเป็นอะไรไม่ได้เป็นใช่ไหม
โอ้ยมึงอะเป็นคนเดียวในนี้ไม่มีใครป่วยเลย
นานๆไหมข้าวหมูกรอบเย็นๆข้าวหมูกรอบ
เย็นๆข้าวหมูกรอบมึงจะฆ่ายายกูเหรอ
ตาอะไรครับข้าวหน้าเป็ดป่ะครับ
หน้าเป็ดหน้าเป็ดข้าวหน้าเป็ด
เอาข้าวหน้าเป็ดยายเอาอะไรนะ
ข้าวหมูกรอบแล้วก็บะหมี่ด้วยสิ
ออ ผมขอน้ำซุปข้อศอกเด็กครับผม
ครับผม
ลูกค้าหันควับเลยมีจริงป่าวะ คุณทั้งโต๊ะเลยอ่ะ
โอ้ยหันตกใจเลยอะเขาไม่รู้ว่ามันของจริงไงมีจริงไงข้อศอกเด็กจริงเลย
คุณมีบะหมี่แมวไหม
มีแล้วเพิ่ง
ลูกค้าหันทั้งโต๊ะเลย ปูหมดยัง
มี
ปูที่พัทยาปูพัทยา
เลิกไปแล้วเลิกไปแล้ว
หวังว่าจะอร่อยไหมยาย
หวังว่า
หวังว่าคงอร่อย
อร่อยเพราะว่ายายหิวอยู่พอดี
เดี๋ยวมาดูว่าเป็ดนุ่มอะไรนุ่มไหมพี่อ้นเขาขี้โม้ไว้เยอะนะครับผมอันนี้อะไรครับ ทิชชู่
เกี๊ยวปูครับ อ๋อใช่ทิชชู่โทษทีโทษที ใส่มานึกว่าปู
นี่ผมให้ยายนั่งริมถนนเลยรถจะได้เฉียวเป็นไงผม
อ๋อจะเอามรดก
ผมจะเอาบ้านที่แกอยู่ไง โอ้โหเฮ้ยกูว่าไม่พอว่ะตาครึ่งจานแล้วของยายเป็นไอ้นี่หมูกรอบดูครับ
ข้าวหมูกรอบแล้วแยกน้ำราดมาให้ใส่ใจลูกค้า
ตอนแรกจะถ่ายของตาอ่ะดูดิหมดละ
ไม่กินเลย
รีวิวหน่อยรีวิวหน่อยยาย
ไอ้ร้านผมด่าได้เต็มที่ครับว่า
เป็นนะ
อร่อยพูดไม่ออกเลย
โอ้โหดูเลย
หรือว่าเป็นไง
จุกเนี่ยลมมันตีอะ น้ำราดเป็นไงยาย
ไม่ราดน้ำมันก็ไม่อร่อยต้องราดน้ำ
เคยมีคนกินแล้วก็สั่งจานเดียวแต่ว่า
เอาได้หมดเลย
ขอหมดเลย <laughs> รบกวนตักแต่พอกินนะครับไม่ได้นะถ้างั้นอะผมแอบเป็นห่วงยายไม่ได้นะ
กลัวจะท้องเสียท้องอะไร
ใช่ภายใน24ชั่วโมงเนี่ยต้องเฝ้าหมอจับตามองเลยนะเพราะว่าที่เนี่ยเวลามันเสียขึ้นมาเนี่ยมันพรวดเลยไง
จะหมดแล้วเนี่ย
เอาจะหมดแล้วเหรอ <laughs> เป็ดนี่ที่นี่เขาทำสดทุกวัน
นิ่ม
ทุกวัน
นุ่มเด็
สี TOA
เหมาะสำหรับคนแก่ที่มันมีควัน
สำหรับ เพราะว่าเป็ดนุ่ม
ได้
ดูเด็อันนี้ขายของทั้งอ้อมเลยนะเป็ดนุ่มขนาดไม่มีฟันกินก็ได้อะ
ครับ
สมคำเรื่องลือเล่าขาน
สมคำเรื่องลือเป็นไง
ใช้ลิ้นดุนๆก็พอนะไม่รู้ยายผมมุกหรือเปล่านะครับมีตั้งเยอะถามหาลูกชิ้นปลานะครับผม <laughs> โอ้โหแล้วไม่บอกได้พาเข้าเซ็นทรัลไอเนี่ยเจียงอ่ะ
โอ้
<laughs> เอาลองกินดูบะหมี่น้ำก๊อก <laughs> ของคุณนี่ทำยังไงหมูกรอบ
ตั้งแต่เลือกหมูเลยเตี่ยผมจะสั่งก็เอาช่วงใต้ราวนมใต้ราวนมมา
เหมือนสามชั้นไงไอ้เรานมอ่ะ
ใช่ มาต้ม
กินข้าวหน้าเป็ดมาหลายนะทีนี้คุกกันจริงๆเลยเนี่ยแน่เลย
ดูเด้ปกติตาชูนิ้วกลางนะวันนี้คุณโชคดีมากนะตาชูนิ้วโป้งให้อย่างเงี้ย
ครับ
บางร้านเคี้ยวไม่ออกเลยเหนียว
เหนียวใช่ไหมร้านอื่นนะ
ได้
ร้าน
ก็ตาตอบร้าน
เหนียวนึก
โอ้ร้านนี้นะปากกา
นี้นะมึงเอ้ย ยังไงต่อนะต้มยังไงนะ
ต้มก่อนแล้วก็เอามาพักไว้เสียบเหล็กเข้าไป
แล้ว ทำไงต่อ
กรีดก่อนแล้วก็มีฉมวกแทงหนังแล้วก็เอามีดโกนกรีดให้เป็นร่องแล้วก็เอาเข้าเตาอบอบจนกรอบแล้วก็เอามาพักไว้รอทอดอีกที
โห กี่ชั่วโมงอะทั้งหมด
ต้องทำข้ามวันอย่างนี้เลย
โอ้โหทำเป็นวันเลย
ต้นหอมอร่อยไหม เพราะว่าต้นหอมอ่ะเขาเลือกนะปลูกใต้ต้นโพเท่านั้นนะ
ใช่
ต้นหอมอ่ะอ๋อเดี๋ยวสตาร์ทรถหน่อยเขาบอก นี่เป็นไง
แต่มาแล้ว
ลมควันหมูลมควัน
ปึ๊บเลย
<laughs> บะหมี่ลมควัน
ยายเอาอะไรบะหมี่ไหมบะหมี่หรือว่าเอาเกี๊ยวน้ำจะได้ไม่ต้องเคี้ยวเยอะ
เอาหมี่แห้ง
อ่า
แม่พี่อ้น
นี่ครับ
ดีจ้า ยังแข็งแรงดีเลยนะแข็ง
คุยเรื่องหวยดีกว่าคุยเรื่องหวยดีกว่า
เราว่ากันไป
อัน
ไม่ค่อยมีอะไรอ่ะ
นี้เจ้าของร้านตัวจริง
ไอ้เจ้าของร้านตัวจริงเจ้าของร้านตัวจริงอ่ะไม่ยาย
อร่อยอร่อยนะเนี่ย
เป็นยังไง
ฝีมือเลย
ยายอยู่เป็นอยู่เป็น ไม่อยู่เป็น เจ้าของร้านอยู่ชมหน่อยแล้ว
อร่อยเนี่ยหมดแล้วจานนึงเนี่ยสั่งต่ออีกอ่ะ
ของกิน
ขอบคุณมากครับแม่ขอบคุณครับขอบคุณครับ
จ้าก็
แต่ว่าเส้นผมจะสั่งพิเศษ ชุนหัวเนี่ยเป็นโรงงานทำเส้น
อ๋อ
อ๋อ
ที่เขาเป็นเพื่อนกับเตี่ยผม
เด็ก
ครับ
สูตรเส้นเนี่ยเตี่ยเขาสเปคไปเอง เส้นมันเลยไม่เหมือนที่อื่น
สั่งทำพิเศษ
ใช่
ก็เหนียวนุ่ม
การันตีโดยตานะปกติตาไม่ชมใครนะ
ปกติตาไม่ชมใครชมแต่ยายคนเดียว
เป็นยังไงมีลูกหวานนี่แม่พี่อ้นมาครับนี่แม่พี่อ้น
จ้า ยังไม่แก่เนี่ยแม่
เป็นไงยายผมอยู่เป็นยายผมอยู่เป็นยายผมนี่อย่างลื่นเลยไม่งั้นเป็นเจ้ามือไพ่ไม่ได้นะถ้าไม่ลื่นนะหวานล้อมตำรวจได้ประมาณนึงนะ
โอ้ย ใช่ไม่รู้ว่าอร่อยป่ะนะเดี๋ยวผมขอจับที่จานยายก่อน
โอ้โห
หมดแล้วขอใหม่อีก
ดูของตาดูของตา ดูเลย
ให้ยายลองชิมน้ำซุปยังไม่ได้ปรุงไหม
เย็นแล้ว จะได้ ก๋วยเตี๋ยวจะอร่อยก็คือที่น้ำซุปถ้าน้ำซุปดีอะรับรองอร่อย
อุ้ย พูดแป๊บเดียวยังตาหมดจานที่สองว่ะพี่ วันนี้ภารกิจคือพาตากับยายออกไปนอกพื้นที่นะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าไม่ได้ออกไปไหนมันนานมากอยู่แต่ตรงนั้นอ่ะเราก็เลยแบบว่าเติมพลังหน่อยด้วยการพาคนรอบตัวเรานะครับออกไปกินข้าวออกไปเที่ยวพอละมีความสุขแล้วอิ่มแล้วตากับยายอิ่มได้เปิดหูเปิดตาด้วยนะ
อืม อ๋อคนแก่ อ่า
นั่งรถเล่นอ่ะก็เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าวันนี้ขากลับเนี่ยจะมีใครขี้แตกไหมอันนี้คือขอให้ผมเลย
ประเด็น
ผมอยากจะรู้ว่าถ้าผมทำยายขี้แตกเนี่ยจะเป็นยังไง
บาปไหมตกนรกไหมขุมไหนอะไรอย่างเงี้ยไหม
บาปไหม คือแบบถ้าผมตายไปเนี่ยใน list iPad ของยมทูตเนี่ยจะมีความบาปนี้ไหม <laughs> แล้วทำไมกรรมถึงติดจรวดหรือเปล่าเขาเปลี่ยนคอมยมทูตเปลี่ยนคอมเขาใช้ Mac
เร็ว CPU มันแรง
พอใช้ Mac เนี่ยไวรัสไม่มีเพราะว่าสตีฟจ็อบส์ตายไปแล้วเขาพัฒนาระบบยมทูตข้างล่างให้คอมพิวเตอร์เนี่ยสามารถคำนวณกรรมของแต่ละคนได้เร็วขึ้น
ใน
ในเมืองนรกเขาก็มีแล้วใช่ไหม
มีแล้วเขามีแล้ว
เขาถึงได้เอาคนไปครบๆมีนัก
ใช่ นักร้อง
ร้องมีพวก
เขาพาไปหมด
อืม
ไปอยู่ในเมืองเขา
สุด ใช่สุดท้ายเอา
เดี๋ยว นะแป๊บนึงยายก็เป็นไปกับมันเหรอ
<laughs>
โอ้มันกำลังแต่งเรื่องสนุกยายก็เสริมให้อีกเหรอ
ไอ้ที่เรื่องนี้แม่งมันว่ะยายเอากินหน่อยดิ
อะไรเนี่ย
อ้าวก็ยายเป็นคนสั่ง
เมื่อกี้ยายสั่งเมื่อกี้
เอาเหรอ
โอ้โหเส้นนุ่ม
เนี่ยยังไม่ได้ดูเส้นบะหมี่นะ เส้นเหนียวนุ่ม
ดูสูตรยายดิ ใส่น้ำดำๆอ่ะ
ใส่ซีอิ๊ว
หิว
เดี๋ยว
ใช่ใส่ซีอิ๊วใส่ซีอิ๊ว
เดี๋ยวของขายไม่ได้เลย
แต่จิ้วดิ
เงียบเงียบกว่านี้ก็วัดแล้วนะ ดูดิโคตรเงียบเลย จานที่ล้างเยอะๆในร้านอื่นนะรับจ้างล้างจาน
เออใช่
ยายเคยกินที่อื่นนะเส้นแข็ง
เพราะว่านี่พ่อครัวแม่ครัวตัวจริงนะทำอาหารในวังนะวังน้ำเขียวอ่ะ
อ่า
ถ้าไม่ดี
โอ้ยายลั่นเลย
คนแก่กินคนละสองชามนะ
ไม่ธรรมดานะ
พอดี
เจอเกลี้ยงเลย
ไม่ใช่อร่อยนะต้องหิวพอสมควรนะ
ส่วนมากจะกินชามนึงกินไม่หมดที่ยายเคยกินน่ะชามนึงกินไม่หมด
เนี่ย
ยายกินเยอะนะวันนี้เขาบอกเลยว่าหมูแดงที่เนี่ยที่ร้านเนี่ยใหม่หมดนะแต่ว่าที่บ้านเก่าหมดเลย
เก่าเลยของเดิม
น้ำซุปในหม้อเปลี่ยนทุกวันนะแต่กระดูกเดิม
ไอ้ของพวก
หม้อน้ำลวกเนี่ยล้างทุกวันนะที่นี่แต่น้ำลวกเดิม
เดิม ตวงไว้ใส่กระป๋อง
จานล้างทุกวันแต่แฟบเดิม
ไม่เปลี่ยนสไลด์ด้วย
ไม่เปลี่ยนอะไร ก็ยังเกือบดีแล้วแม่งไปเยี่ยมเราตาย อ๋อยายอิ่มแล้วนะ
ยัง
หมดแล้ว
อิ่มแล้วนะหมดแล้ว
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว
แม่เป็นยังไงครับวันนี้มาจบที่บะหมี่ชุนหัวนะครับผมก็วันแรกเลยมั้งที่เรามาแล้วก็ยายบอกอยากกินอ่ะ
อยากกิน
เพราะยายก็ชอบไปนี่วอล์ก
อ๋อ ยายชอบวอล์ก
วอล์กเดี๋ยวนี้ยายวอล์กสามขายายวอล์กสามขาสามขา
อันนั้นมันป๊อกยายไม่ใช่เหรอ
ป๊อกเด้งนั่นมันป๊อกเด้งไม่ใช่วอล์ก อ้าว นี่ครับก็เติมเต็มพวกเราแล้วพี่นะยายฝากอะไรลูกหลานหน่อยครับ
แล้วก็ขอบใจหลานอีฟที่พายายมาเที่ยวมากินบะหมี่ชุนหัวเนี่ยอร่อยนะเพราะว่ากินที่อื่นมันไม่ถูกปากอะ่ะวันนี้กินได้สองชามเนี่ยนะฝากเด็กๆลูกๆหลานๆเนี่ยนะให้มาเที่ยวมากินหน้าโรงพักแปดริ้วเนี่ยในตัวเมือง
เข้าโรงพักไปเลย
เข้าโรงพักไปเลยแล้วก็
ไม่ต้องมาที่นี่
<laughs> เด็กๆก็ที่มาทำงานนานๆกลับไปหาปู่ย่าตายาย
ไปเยี่ยมไปเยียน
มีเงินมีทองแล้วก็ไปฝากแกนิดๆหน่อยๆไม่มีอะไรหรอก
คือสโลบายของการฝากปู่ย่าตายายจริงๆเขาไม่อยากได้เงินเยอะขนาดนั้นแต่ว่าแค่เหมือนแบบนึกถึงเว้ยนึกถึงกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะตาเนาะ
ไปเยี่ยมไปเยียนไปมาหาสู่อะไรบ่อยๆ
ความ
ปู่ย่าตายายก็เหงาไง
เหงาไหม
เหงา
อย่างยายเนี่ยตัวแทนความเหงาเว้ยนะค่ำคืนแห่งความเหงาโอ้โหได้โทรสเปกมาเลยกู
บางทีเรานั่งคิดว่าเฮ้ยกูมีลูกหลานไปไหนกันหมดวะ คิดถึงนะ
แต่ทำไงได้ใช่ไหม
เขาก็ไปทำงานแต่เราอะกูจะอยู่ไงวะเนี่ยกูจะตายคนเดียวหรือไงเนี่ย
นึกถึงกูหรือเปล่าวะใช่ไหม
ถามไถ่มาหาบ้างนะคนแก่คนเฒ่า
เดี๋ยวนี้ก็มีไอ้นี่แล้ววิดีโอคอลใช้เทคโนโลยีเป็นประโยชน์
คนแก่คอไม่เป็นเนี่ยทำไง
โอ้โหวันนั้นยายยังกดโทรมาหาอยู่เลย <laughs> บอกคอไม่เป็นเติมพลังให้กันละกันนะครับผมก็ EP นี้ถือว่าเต็มที่แล้วยายให้พรเด็กๆหน่อย
ลูกหลานที่ดู EP เนี่ยนะขอให้โชคดีมีลาภทำหน้าที่การงานเจริญเจริญเรียนหนังสือให้เก่งๆอย่าไปเที่ยวทะเลาะเบาะแว้งกันนะวัยรุ่นน่ะ
อันนี้สำคัญนะ
สำคัญเดี๋ยวอนาคตมันจะดับพ่อแม่จะเสียใจขนาดไหนหมดเงินหมดทองไปเยอะแยะก็หวังลูกให้ลูกดีมีงานทำเป็นใหญ่เป็นโตทำอะไรก็ต้องให้มีสติหน่อย
ทุกอย่างวันนี้ครบนะคุณนะ
วันนี้ครบทุกมูด
วันนี้ครบทุกมูดทุกมูสทุกมูสมูชทุกมูช
ไม่เป็นไรดีกว่าครบทุกอารมณ์
เอ้ยมันลงท้ายด้วยอะไรวะ <laughs> ครบทุกรสชาตินะครับผมก็ฝากไว้ด้วยครับกับใครคิดถึงยายก็น่าจะหายคิดถึงบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับผมเจอ EP หน้าครับวันนี้ก็เดี๋ยวพายายกลับบ้านแล้วไปพักผ่อนนะครับผมเดี๋ยวยายได้ไปดู YouTube ต่อนะครับผมเจอกันใหม่ EP หน้านะครับฝากไว้ด้วยกับชุนหัวนะครับ
ครับผม